ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้โหสุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะครูบาอาจารย์มาสันค่ะจังหันวัดธรรมมาจอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ
ดับหมดตึ๊ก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 หมดเลยมันซักไล่มันเย็น
มีช่องทะเบียน
ธรรมดา
ออกตัวนี้ก็อีหัวกันเบิดตำบล
ออกตัวนี้เว้ยไอ้คนในหัวซักตาย
เก้าสี่หนึ่งสี่นะคะพี่น้องเด้อเก้าสี่หนึ่งสี่นะคะ เลขมงคลงวดนี้นะคะพี่น้องเด้อค่ะ
ข่อยว่าแล้ว
เก้าสี่มาแห้งดังพร้อมเลย
ที่เขามันบ่ยาวเขาหมู่ตัวแท้เพิ่นซื้อไปสิบใบซั่น เอกเก้าสี่เด้เงินมอม
ที่มันไทยมันเขียนยันยันโคกระซับเด้อ
บ่เฮาบ่ไทยละ
เขียนให้เป็นตังขนถุงก็ว่า
บ่ไทยละ
บ่อาจารย์หาอันนี้บ่บังหา
มันบ่เห็นอันนี้ ผมอันนี้ไงเนี่ยผม
ผ้าเช็ดปากให้เพิ่นนึงเด้
ดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะข้างนั้นก็เป็นแม่ซืนเด้อแม่ออกค
แม่บ่ได้ฝันจ้ะ
ำบ่ได้ฝันเนาะม่อมฝันจังไดงวดนี้
มองฝันว่าหมากอดเอวกัน
โอ้ยมากกว่าเดียวกัน
หมาหมาหน่อยตัวแม่
ตีเป็นยังไงล่ะบัดนี้แม่จ๋า
แต่ว่ามันมันหันของใส่กัน ตัวน้อยนะข้าอยู่ตารางจังซี่ตัวหมาหมาถึงนะย่างซื่อ
งวดที่แล้วเพิ่นฝันแม่นได้แม่จันแต่ว่าวันนี้ผัดไปเอาอันไปยิงคนหันมาอั่นกบซะ
ๆงวดที่แล้ว
สิดังก็เลยดับซ้ำ
จ้ะ งวดนี้บ่ได้ฝันจ้ะงวดนี้นะ
อืม
บ่ได้ฝันบ่ได้ว่าจังได
อืม
ความฝันมอมตีเป็นตัวใดล่ะแม่
ฮะ
ความฝันมอมตีเป็นตัวใด
เอามันก็สิบ่มีเก่าคือบ้านกอดมันก็เก่าเด้
กอดเก่าแม่นบ่
เอวกัน
เอาเอาเอาสิเอาความฝันหลวงตา ไก่ผูเซิงไก่ผูแม่
ไก่ผูโค้มกัน
ไก่ผูโค้มกัน ของหลวงตา
ไก่ก็สิบ่เก่าคือเก่าบ่
อ๋อ
เก้าสองไก่ถึกน้ำ
มันก็เก้าเก้าสองก็ได้จ้ะ
เก้าเก้าสองโอ้ค่ะ ถ้าไปฝันที่หลวงตาเพิ่นว่าฝันงวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าอั่นพระอาจารย์ยุทธนี่ลงไปแน่
สองเก้าเก้าสองก็ได้เก้าเก้าสองก็ได้
ค่ะโอ้
ก็ตีเป็นเลขสองตัวก็เก้าสองสองเก้า
ค่ะโอ้ไก่ผูโค้มไก่ผูเนาะ
จ้า
สองตัวมันก็มีขาสี่ขา
อืม
บ่เอาขา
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 อ๋อ
คันเอาขานำกะเก้าสองสี่
เก้าสองสี่เท้าขานำเนาะถ้าบ่เอาขาก็คือเก้าเก้าสอง
จ้า
เพราะว่าไก่สองตัว
จ้า
อื
คันเอาขานำกะ ขามันสองตัวมันก็เป็นสี่เนาะกะ
ค่ะ
เก้าสองสี่จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าอัน
เขียนอะไรเขียน
เอาหลายคนลูก
งวดที่แล้วหลวงตาอีกาจับหลักคนตีฝันแม่นได้ฝันว่าอาจารย์อายุเท่าใดก็สี่สี่แม่แม่เลขออกสี่สี่งวดที่แล้ว
ลูกทั้งสองคน
ที่มาของสี่สี่ก็เลยตามต่อได้งวดนี้แล้วฝันว่าไก่ผูกกับไก่ผูเสื่องกันเพิ่นว่าโค้มกัน
เจียวไปนี่
จ้ะก็ไก่ก็คือไก่ก็คือเก้าเก้านี่นะจ้ะ
ค่ะโอ้ค่ะเก้าเก้าสองเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เก้าเก้าสองนี่นะคันตีเป็นเลขสามตัวก็เก้าเก้าสอง
ค่ะอืม
กันเอาสองตัวก็เก้าสองสองเก้า
แดง
จ้ะ
ขังเนาะ
ก็ซ้ำนี่ล่ะกันตีของเพิ่นก็ได้
เนาะเก้าเก้าสองเนาะแม่นะถ้าเอาถ้าเอาขาใส่ก็คือสี่เอ่อเก้าสี่สอง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี่นะบอกคน
เก้าสองสี่
นี่ไหม
เก้าสองสี่
หัวกันนี่
จ้ะ เก้าสองสี่
ค่ะสมมติเราจดไว้เด้อลูกเอาขึ้นหน้าคลิปให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ
ไปซื้อเอาน้ำเลขท้ายซึ่งเจ้าเอาเงินไปเลขท้ายตัวใดก็คือซื้อห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้
เก้าสองสี่
จ้า
มันมีตัวออกอยู่ดิ
แล้วก็เก้าเก้าสอง
คือสามตัวที่เจ้าอยู่ในแบ่งเจ้าให้เลย
เอาบัดนี้ล่ะบัดไม่ซื้อบ่เคยถือเลขน้ำหมูจะเครือกันถือได้บาทนี่เนาะแม่เนาะ
แปดห้า
อย่ามาอย่ามาขวางผู้ขาเด้อว่าซั่นเด้อบัดนี้อ่าผู้ขาได้
อืมใหญ่นี่
แบ่งพันล้านแล้วว่าซั่น
ได้ไป
บ่จ้ะ
อ่า
ผมก็บ่ได้
เฮ้ยเงินเจ้าของก็มียกมาอ้าง
ยังในวันนี้จัง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ได้ตัวนั้น
ค่ะเอานั่งกำลังได้แบ่งพันล้านแล้วเนาะพ่อเนาะ
กำลังมาอัน
ค่ะ
ใหญ่
ค่ะ
ฝันว่าตะกอดก้อนนี่ทวดจังหน่อยฝันว่ายายคุณอยู่กับแม่หนู
ค่ะ
ส่วนมากเขามากงอนี่ฝันว่าแม่คุณนอนกับยายหนู แต่ว่าปู่ไตเต็มตัว
โอ้ปูไตเต็มโต
แต่ว่าหลายปานใดแต่ว่ามีผู้ชายคนหนึงนอนทั้งข้างกัน
ค่ะ
บัดนี้เลี้ยวไปปูเต็มตัว
ปูนี่
ปูเต็มผู้นั้นก็เรียกว่าปูเออเนี่ยยายคุณมากกว่ามากแต่ว่าเลี้ยวไปผู้เห็นผู้ชายเนาะ
อืม
เออพอทีนอนน้ำปูแล้วก็ศูนย์ก็ตีนทำยายคุณอยู่นี่
<laughs> มันสิบ่มีศูนย์อีกบ่
แต่ว่ามีศูนย์นี่งวดก่อนน่ะ
บ่
ศูนย์ให้ยายคุณก่อนดอกที่ซี่น่ะมันว่ายายคุณนอนแม่หนูเออจังไดก็มากก็บ่มากก็เลยศูนย์หรือหรือตีนต่ำงวดนี้คือกันแต่ผู้ชายนอนข้างๆไปอีกผู้หนึงสิมีแต่ปูปูเต็มตัว
อ่า ปูนี่มันนั่งปูแปดบ่
หาคือกัน
แต่ว่ากัดว่ากัดดิว่ากัดเขาแต่ปู
อืม
เจ็ดหก
อัน
เก้าเจ็ดโอ้เลขงาม
โอ้แม่จันก็กำลังโซเลเรื่องอันเลขท้ายอยู่
ต้องให้ยายจัน
อ่าแม่จันแม่จันตีเลขอันนี้ให้แน่เพราะลงว่าฝันเห็นอันอีมีแต่อีปูเต็มยังก็ไม่คุ้น
ปูกับแปดคือเก้า
สิบ่ซีบ่มีซีนำบ่
มีผู้ชายผู้หนึ่งนอนสองคนหนึ่งยายคู่นั้นเหมือนกับแม่หนู แต่ว่าปูไตอยู่แต่บ่หลายปูจับ แต่ว่าผู้ชายปูหลายหลายจับ
อืม
แต่ผู้ชายเต็มตัวเต็มตัวแต่ผู้หญิงสองคนนอนนำกัน
แน่ก็
บ่มุมสี่สองอีกเลยมันบ่
แม่นจ้ะ
ก็เลยว่าเอื้อนมาเอื้อนมากเขามาให้หมดก้อนล่ะนอนใหญ่หนู
คันมันสิเป็นนั่นก็ห้าซีซีคือเก่าคันนั่น
โอ้เลขสิออกตัวเก่าบ่
เออคันนั่นก็ห้าซีซีคือเก่า
ถ้าปูนี่จะจับผู้ชายหลายจับไตเต็ม
แม่นอีหยังสิบังเท่านั้นล่ะคันแปดบ่หรือหยังสิบังเท่านั้นหรือหรือแม่นยิ่งสองคนนี่สิบังบ่
อ๋อ
อาจารย์คอเบิ่งเนี่ย
ห้า
สิไทย
ห้าแปดสี่จังสี่ก็ได้จ้ะ
ห้าแปดสี่
คันถ้าบ่เอาอันเป็นซีซีน่ะ
แต่ว่าคือรุ่นมาฝันที่ได้บันฝันว่าปิงมากัด ไปตัวเก็บผักไผ่มาก็เลย
ได้นะ
เดี๋ยวมันเป็นขั้นเลยจับมาเป็นดึงมาผมเป็นปิง
อืม
สิไทย
ก็เลยดึงขึ้นไปซ้อมมันขาหนึงจับตัวบักไงปิงจับขาสองขาเต็มขา
ปิงกับแปดคือเก่า
แปดคือเก่าก็เลย
คิดว่าของตีเป็นแปดนะ
เออค่ะคือว่ามั่นใจผู้ใดมักเมื่อยมักแลนก็คือวิ่งที่แปดได้เลยแปดนี่คือบ่พลาด
เพราะว่าเมื่อก่อนนำแปดเด่นแปด
แปดห้าห้าแปดก็ได้
แปดห้า
มักนี่แหละมาตัวมัก
โอ้แปดห้าห้าแปด
จ้ะ
แต่ว่าเอาอีกามาห้องมาสอบผลหาหาเด้
มา นี่ละปัญหาที่
อีกาอีกาห้องห้าห้าบ่
เอาคนเชิญสดๆต้นก็ส่งมาเลย
เก้า
น้ำเราเฮาไปงมหาแม่มันสิ
แต่ว่าเรื่องนี้คือว่าแปดที่มีนะคิดว่า
จังว่ามันตัวใดสิบังเท่านั้นล่ะมัน
อืม
แต่ว่านั่นที่แรกๆโทรไปจอง
หยัง
เพราะว่า
เวสสุวรรณ
เมื่อก่อนนี่ฝันว่านกกินกอกกุ้งมันบ่กัน
ลูกสาว
ปากมันยังไปมาเป็นคน
อืม
มากก็ส่งมาน
กเป็นนกเขียดเห็นมาอยู่ดีกว่าเอาเล่นเขียดตัวมาถึงหน้า
แต่ว่าแปดนี่
ก็ตีให้เพิ่นแปดห้าก็ถือได้ล่ะ
แปดหารบ่อืมงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็เข้าแปดห้า
แปด
พ่อข่อย
แปดเก้า
เออแปดเก้า
เอออันเพิ่นเอากุ้งเด้ให้นกแม่นบ่ล่ะ
ถ้าเป็น
อ่า
แม่นอีหยังสิบังแม่นนกหรือแม่นหยังสิบัง
แล้วมันยำเอาปากยำก็บอกกันอยู่ตี
โอ้
ว่าเด้ให้แล้วนั่นปากนั่นยำไปยำไปมันเป็นเล็กน้อยแล้วว่า
ค่ะ
ยำไปยำไปอีกยำเล็กน้อยไปมันเป็นผู้เฒ่าจังสิแหม่
ค่ะโอ้แม่จันก็เลยตีงวดที่แล้วแปดเก้า
จ้ะ
โอ้ก็แสดงว่าเข้างวดนี้ก็ตีเป็นแปดห้า
เป็นแปดหา
คันฝันลักษณะนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อความฝันนี่ก็บางเทื่อมันก็พาเฮาล่ำเฮารวยบางเทื่อมันก็พาเฮากุมกระมับเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็พิจารณาเนาะแม่จันเนาะ
จ้าพิจารณาเบิ่ง
ถ้ามักก็ค่อยจัดถ้าคัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า
ผู้ใดญาติงามกูหมดเลยนะ
อืมขี่กระบองแลกสร้างเนาะพอลงเนาะ
ก้อนเน้นแปด
อ่า
นี่
อืมงวดนี้ก็เน้นแปดคือเก่า
แม่เน้นแปดคือเก่า
โอ้ค่ะพอลงค่ะสาธุ
ฝันสองรอบเมื่อก่อนฝันว่ายายคนนอนอยู่สาง
ไปไปจกใส่เบิดเมาเรานี่
วันนี้
บ่จักว่าเมา
ตี
สามร้อย
ตีให้เพิ่นสะกะซีแม่ซีซีมันก็ออกอีหลี
โอ้งวดที่แล้วก็เทิงถึงทั้งล่างทั้งบนทุนตัวแม่ โอ้ที่มาของล่างบนเนาะค่ะแปดเก้ากับสี่สี่
คนหลาย
เพิ่นว่าแม่คุณเอิ้นขึ้นมาก็บ่ขึ้นมาเพิ่นก็ว่านอนอยู่ในสระ
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้ตีให้เพิ่นสะกะซีแม่คุณกะซีก็ได้ตีให้เพิ่นบางซี
ค่ะ
มันก็ได้ออกอีหลีซีซีนั่น
ค่ะอ๋อ
เพิ่นก็มาฝันว่าอันนกนั่นล่ะเพราะว่า มันเต้นลงมามันอยากกินเหยื่อเพิ่นว่า
ค่ะ
อยากกินเหยื่อแล้วบัดเพิ่นก็เอาไม้เสียบกุ้งไป เสียบกุ้งเด้ให้มันยำนั่น
ค่ะ
มันก็ลงมาคาบเอามันก็ยำยำไปยำไปมันเป็นเล็กน้อยว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ยำไปอีกยำไปอีกพอเป็นผู้เฒ่า
ค่ะ
บ่แม่นมันอีหยังสิบังก็เลยว่าจั่งซี้เด็กน้อยก็
อืม
หมาคุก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 อยู่
บังบ่
ค่ะ
ใต้ท้องรถน่ะหมาแม่มันเข้าไป
หรือจังใดหรือผู้เฒ่าสิบังเอ้าเฒ่ากับเก้าคือเก่า
อืม
นกนี่ล่ะสิบังว่าซั่นดอกนกกับเด็กน้อย
ค่ะ
แม่ไปหาเมียแม่
สิบัง
ค่ะ
บ่ได้ยากหรอกเพิ่นสิมาอยู่อาจารย์เดี๋ยว
บัดนี้ก็เลยว่า
มาน้ำไผล่ะ
ใจเย็น
เออ
บ่อึด
นอนผ่า
ลูกศิษย์
เลย
อาจารย์
เพิ่นมาสิมาพี่ล่ะ
ตีเอาจังซี่บัดนี้
เป็นชีพอ่ะ
ค่ะ
มันยำแม่นบ่ล่ะปากนี่ก็เป็นแปด
ค่ะ
เออเพิ่นออกมาอยู่แล้ว
แม่ว่า
อืม
ว่าแต่บ่ได้เอางาน
ขอซะนี่แม่นี่
ปากกับแปด
ค่ะ
นั่นคันมันคันแม่นเมา
กุ้งกับเก้า
ค่ะ
เราลูกขอได้เลยนี่นี่
เอาที่เอาที่เพิ่นให้รุ่นนี่แหม
ค่ะ
กินเหล้าบ่ออกพรรษาบ่หัน
เออกุ้งกับเก้า
อืม
กิน
โอ้ยรักนี้นี่จากมอม
เอาปากนี่ล่ะปากที่ยำนี่ล่ะนี่
ร้องเพลงน่ะรัก
ค่ะ
กับแปดเก้า
นี้นี่จากกันเข้าดาว
ค่ะ
เอาให้เพิ่น
นั่นมาท่านพ่อเข้า
เอาแปดเก้าเก้าแปดนั่นล่ะเว้าตีให้เพิ่น
อาจารย์ครับเรือของผมคนสุดท้ายนี่คือ
ค่ะ
มันก็ออกอีหลีแปดเก้าแต่ว่าแม่ชื่อสิบห้าบาท เขาเจ้าว่ามันได้เครื่องคา
อ่า
มันเครื่องคาอีหลีเพราะก็เลยหมุนชื่อ
ค่ะ ก็เลย
สิบห้าบาทลองเบิ่งออกของเขาเจ้าอีหลี
เออแปดเก้าเนาะค่ะโอ้ถ้าถ้ามัน
จ้า ตีกระถือพร้อมนี่ล่ะ
ค่ะค่ะมันมันซื้อทั้งล่างทั้งบนทั้งซีซีนำเห็นว่าได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
จ้า
อ้าวบัดนี้งวดนี้ก็ถ้าตี
งวดนี้กับห้าแปด
ห้าแปดเนาะค่ะงวดนี้ค่ะ เอาสรุป
งวดนี้ตีเพิ่นห้าแปด
ค่ะกับคือหลวงตาฝันหันก็บ่มุมเก้า
จะเก้าเก้าจ้ะเก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
มันเป็นล่างเป็นบนนี่
แล้วก็เก้าสี่สอง
จ้า
ค่ะ เอาค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณแม่จันหลายๆค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
มันเขียนแบ่งเศร้าเอาไว้
ค่ะค่ะ ลงหลายๆค่ะขอบ
อ่ามันเป็นล่างเป็นบน
ค่ะ ขอบคุณพ่อลงค่ะ
ปัญหานี่
อ๋อจังว่าไปเมาเหล้าจังว่า
ครับ